ครับ สวัสดีครับนะพบกันอีกแล้วนะครับกับสวนเกษตรวังขอนยมนะครับ นี่เป็นละมุด นะครับที่ ตาหนูปลูกไว้นะครับนะ หลายปีแล้วนะครับ ได้กินน้อยมาสี่ห้าปีนะครับแต่ปีนี้ รู้สึกว่า จะดกมากนะ ดกแบบผิดปกติ นะครับแต่ทั้งที่ น้ำก็บ่ได้หด ปุ๋ย ก็บ่ค่อยได้ใส่ เนาะได้แทบบ่ได้ใส่เลยแหละ เพราะว่ายาก เฮ็ดอย่างอื่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ลองกินเบิ่งแล้วนะครับเบิดไปประมาณ สามถึงสี่ กิโลแล้วนะครับ ปรากฏว่ารสชาติดีมากนะครับบ่มีแมง ครับก็มีอยู่สองต้นนะครับในต้นแรกเนาะต้นนี้หน่วยดกมากแต่บ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะบ่ได้ตัดแต่งบ่ได้แต่งกิ่ง อันนี้ต้นที่สองนะครับนะ ต้นสูงกะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับมื้อนี้ไทยตะเวนเริ่มตกดินแล้ว ต้นนี้ก็ งาสูงกันหน่วยใหญ่พอสมควรอยู่นะครับนะ ใหญ่กว่าไข่ไก่ เกือบเท่ากำปั้นนะครับ นะตาหนูเราปลูกไว้ ปลูกเล่นๆทิ่มไว้ซื่อๆนะครับริมทางเดินนะครับนะ ก็ได้กิน รสชาติดีนะครับหวานมากบ่มนะครับนะอย่าปล่อยให้สุกคาต้น เก็บ เก็บหน่วยกำมันแก่นะครับนะตอนนี้ก็แก่จัดแล้ว ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะครับดกคือกันเนาะ ดกจนฮอด งา ลากพื้นเลย นะครับนะ บอกเลยพี่น้องเลยสะออน ได้กินหลายเดือนนะครับนะ อันนี้ใต้ต้นเนาะ ใต้ต้น นะครับ นั่นงาถึงงาสูง นี่อีกงาหนึ่งเนาะ มีทางหนึ่งนะครับ ดกกันเริ่มเก็บไปหลายแล้วนะครับ ถึงแจกถึงแบ่งนะครับนะ บ่ได้ขายนะครับ แจกพี่แจกน้อง ให้พี่น้องกินนะครับ เบิ่งเอานะครับดก เป็นทุกงานะครับนะ แม้กระทั่ง อยู่บนปั๊มน้ำที่ปั๊มน้ำกำลังทำงานนะครับ สูบด้วยต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวก็อยู่ข้างหลังนะครับแปลงมะพร้าวนะ ทางรถมอเตอร์ไซค์สามารถแล่นได้นะครับกำลังเปิดน้ำใส่มะพร้าวอยู่ อากาศแห้งนะครับต้องเปิดใส่บัง มะพร้าวก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วกันแต่ว่ายังบ่เป็นหลายนะครับ อันนั้นก็เป็นสาน้ำสาใหญ่ นะเบิ่งครับอีกทีหนึ่ง อยู่ริมทางติดกันสองต้นนะครับดอกเป็นก้อน ดกไลนะครับสะออน นะครับ เป็นทางขึ้นมานะครับขึ้นมาทางนี้เนาะ ขณะที่เห็นก็เป็นสวนไผ่นะครับสวนไผ่บงหวาน นะได้กิน ตลอดนะครับสวนไผ่บงหวานก็ได้ นะครับติดทางนะครับทั้ง ปลูกไว้บ่หลายครับประมาณงานหนึ่งห้าสิบต้นนะครับ สวนไผ่บงหวานนะครับ นี่ก็เฮ็ดนาสองไร่นานะครับ ตอนนั้นตะนู กำลังปลูกมันแก้ว แล้วก็ปลูกบะถั่วดินนะครับติดห้วยทั้งบนก็ติดห้วยนะครับ อันนี้อังเปานะครับอังเปา อังเปามากองนี้ลูกอังเปาเอ้ยเปา อังเปา นี่นะครับนะก็เก็บไป บ่มนะครับนะ จะมียางติดขาวๆนะครับนะเป็นละมุดที่แก่แล้วนะครับประมาณจากสองมื้อก็กินได้แล้วนะครับนะบ่เก็บหลายเก็บแค่พอกินนะครับ